พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
Hey, it's me.
วันนี้เราจะมาทำแกงมัสมั่นเมื่อเราได้ไก่ได้เนื้อสัตว์มาแล้ว เราก็จะมาหมักกะทิกับน้ำปลา หมักไว้สักนิดหนึ่งเนี่ยเริ่มทำแกงเลย สิ่งแรกเลย ที่เราจะต้องทำก็คืออะไรครับ เอากะทิมาผัดให้แตกมันก่อนวิธีการนะครับกะทิลงไปประมาณสักหนึ่งทัพพีก่อนนะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงนะครับมันจะไหม้เวลาเราผัดของพวกนี้นะครับ เราต้องใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับผัดจนกว่ากะทิจะแตกมันใจเย็นนะ ครับเราสังเกตดูถ้ามันเริ่มจะแตกมันดีแล้วมันก็จะเริ่มเป็น dry form แบบนี้เนาะใส่พริกแกงมัสมั่นเลย เราก็ตักน้ำแล้วก็ล้างล้างล้าง สมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นน้ำล้างครกอะฮะแล้วก็ค่อยๆผัดอย่าลืมนะฮะอย่าใช้ไฟแรงนะครับเดี๋ยวมันไหม้ต้องผัดไปเรื่อยๆเลยนะฮะเทคนิคถ้าเราอยากให้น้ำแกงสวยต้องใส่อะไรครับน้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ลงไปเลย มันก็จะสีสวยผัดจนกว่ามันจะขึ้นเงาค่อยผัดไป เขาจะวัดกันตรงที่น้ำแกงด้วย นี่นี่เห็นไหมเห็นน้ำมันไหมอะน้ำมันเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ เมื่อมีน้ำมันลอยขึ้นมาเอาไก่ใส่ไปเลย เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยเห็นไหมครับ น้ำมันสวยเลย ทีนี้เราก็ปล่อยมันตุ๋นไปเลยนะ วันนี้นะครับผมเลือกใส่สับปะรดนะครับ ปกติแล้วเวลาเขาทำแกงมัสมั่นเนี่ยเขาจะใส่หอมใหญ่หอมแขกก็ได้ จะมีมันฝรั่งผมก็จะเอาไปต้มไปก่อนนะครับ เพื่อว่าจะให้มันสุกง่ายๆเนาะทำให้น้ำแกงเราอ่ะมันนัวขึ้นนี่แทนผงชูรสเลย แล้วก็สิ่งที่เราจะใส่ลงไปก็คือถั่วลิสงแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะ ทีนี้พอน้ำเดือดแล้วนะครับแล้วก็เติมกะทิลงไปเลย นี่เติมกะทิลงไปเลย ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอบเชยใบกะวานลูกกะวานปุ๋ยกักใส่ลงไปเลย ผมจะใส่สับปะรดลงไปก่อนนะฮะใส่สับปะรดลงเลย เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวมาปรุงรสกัน อธิบายนิดนึงเนาะเมื่อตอนเราทำเนี่ยมันเป็นกระทะนะฮะเปลี่ยนเป็นหม้อนะฮะช่วงนี้ก็พยายามค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเริ่มปรุงแล้วนะฮะน้ำมะขามประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะตามด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะก็น้ำปลาประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่อยๆคนไปนะฮะจนกว่าน้ำมันจะงวดนะฮะ ต้องเป็นน้ำลักษณะแบบนี้นะนี่ของผมได้แล้วนะครับผมใส่มันลงไปเลยนะไม่ต้องคนเยอะนะฮะเพราะว่ามันเราสุกแล้วปิดไฟได้เลยไปเดี๋ยวไปจัดจานกันครับ แกงมัสมั่นไก่ใส่สับปะรดพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ